สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันจันทร์ที่ สิบหก กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบหก เราไปดูโปรแกรมฟุตบอลในคืนนี้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าคืนนี้มีฟุตบอลรายการอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่โปรแกรมฟุตบอล เอฟ เอ คัพอังกฤษกันก่อนเลยดีกว่านะครับ ในคืนนี้ก็เป็นรอบ สามสิบสอง ทีมสุดท้ายนะครับเวลาตีสองครึ่งแมคเคิลฟิลด์จะพบเบรนท์ฟอร์ด คู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็กโปรแกรมฟุตบอลลาลิกาสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสี่ เวลาตีสามคิโลนาจะพบกับบาร์เซโลนา คู่นี้ถ่ายทอดสดทางบีอินสปอร์ตหนึ่ง โปรแกรมฟุตบอลกาโชเซเรียอาอิตาลีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบห้า เวลาตีสองสี่สิบห้า กายาลีจะพบกับเลเช่ คู่นี้ถ่ายทอดสดทางทูพรีเมียร์ เอช ดี สาม โปรแกรมฟุตบอลซุปเปอร์ลีกตุรกีในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบสอง เวลาเที่ยงคืนคาซิมปาซาจะพบคารากุมดุก โปรแกรมฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ สามสิบสอง เวลาตีสามโคเวนทรีจะพบมิดเดิลสโบรคู่นี้ถ่ายทอดสดทางโมโนแม็ก โปรแกรมฟุตบอลลีกาสองของสเปนในคืนนี้ก็เป็นนัดที่ ยี่สิบหก เวลาตีสองครึ่งเรอัลโซเซดาดบีจะพบกับมาลากา และโปรแกรมฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนส์ลีกอีลิทในวันนี้ก็เป็นนัดที่ แปด เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาอัลอาลีจะพบกับชาบับอัลอาลี อัลชาจาจะพบกับนาซาบ เวลาตีหนึ่งสิบห้านาทีอัลชอต้าจะพบกับอัลดูฮาอิน และอัลฮิลานจะพบกับอัลวาดา ทั้ง สี่ คู่นี้ก็ถ่ายทอดสดทาง บี จี Sport นะครับ และนี่คือโปรแกรมฟุตบอลที่น่าสนใจในคืนนี้นะครับ สวัสดีครับ